ถือซะว่าเป็นแสงไฟแห่ง แห่งการนำทาง แสงไฟแห่งแสงสว่างให้กับชีวิตของพวกเราแล้วก็พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณแสงไฟมากๆเลยนะครับหนึ่งผลงานเพลงนี้ช่วยนุกกับปาย ร้องให้ดังนะครับดังมากๆเลยนะครับ
โอเคครับ
เด็กก็อยากจะมีพลังวิเศษเหมือนในหนัง ที่เคยนั่งดูตอนนั้น เฮ้ รู้สึกว่ามันโคตรเท่เลยแต่พอโตขึ้นความคิดเหล่านั้นก็กลายเป็นเฉยๆเพราะรู้ว่ามันไม่มีจริง ไม่มีเลยพลังวิเศษในโลกใบนี้จนได้เจอเธอช่วยกันมา
ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมา พลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้ โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมายเธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาเธอโทมเข้ามาจนพอใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทันทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ เป็นพลังวิเศษที่ฉัน สวัสดีค่ะ พลังวิเศษของเธอไม่ใช่การดลบันดาลวิเศษของใดๆแต่พลังวิเศษของเธอยิ่งใหญ่กว่านั้น ในวันที่ฉันท้อใจอ่อนแอไร้แรงกำลัง แค่เธอโอบกอดฉันแค่นั้นก็พร้อมสู้
ต่อไป
โอ้ยสวัสดีนะคะดีใจมากๆเลยเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับพี่อนิลครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับโอ้ยตื่นเต้นมาก
ถึงว่าทำไมเมื่อกี้สูงจัง
พี่ขอโทษ
โอ้ย
ดีใจได้เจอน้องๆนะคะโอ้ได้เจอทั้งที
ดีใจได้เจอที
ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมา
พลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้ โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือ
ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันโคตรมีความหมาย
เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอ
ก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กัน ในวันที่เจอปัญหาหาของเข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้
อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา
แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมาย
ก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป ปัญหามากมายสักเท่าไร
ก็พร้อมสู้ฝ่าฟัน ในวันที่ลมพายุถาโถมเข้ามาจนท้อใจเธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
เป็นพลังวิเศษ
ให้ฉัน
โอ้
สวัสดีครับ
โอ้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนุ๊กสวัสดีครับปายสวัสดีทุกคนนะครับ
ผม ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันถึงว่าคีย์มันทำไมสูงจังวะ
จะน่าล่ะนักดนตรีของเราตั้งคีย์ให้เรานะฮะเออ
บอกนักดนตรีเปลี่ยนคีย์
โอ้โ
นุกก็
โอ้น่ารักมากเลย
ห
นุกสงสัยเลยใช่ไหม
ค่ะ อันนี้พี่ปุ้ยตีสิบแล้วก็พี่อนินนะคะเป็นแฟนคลับนุกปายนะคะ
อันนี้ The Voice ครับ นะครับก็หลายท่าน
โอ้
<laughs> โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้ยืนมาอยู่มายืนอยู่บนนี้เนาะ
ใช่ค่ะคือเป็นความใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วค่ะ
โอ้ ใช่ครับปกตินี่จะไปดูคอนเสิร์ตนุกปายนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ยาก
เคยมาเล่นแถวบ้านอยู่ทีโอ้โหคิวยาวพูดเลย
ไอ้รถรถยาวมาก
ล้นมาหน้าร้านเลยนะฮะแล้วก็รถนี่จอดเต็มซอยเลยนะครับเออก็ขอแนะนำตัวนะครับเราเออเป็นศิลปินใหม่ของค่ายบ้านสิงห์นะครับ
ค่ะใช่ใช่
ศิลปินใหม่
ต่อจากนุกปายนะฮะอันนี้เป็นนินปุ้ยนะครับ
เออ เขาเอาเราเปล่า
ถามพี่สิงห์ยัง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะพี่ปุ้ย
ครับ
ขอขอกอดอีกสักทีได้ไหม
ขอกอด
ขอกอดอีกสักทีได้ไหม
ขอกอดสักทีได้ไหมเมื่อกี้กอดไปทีแล้ว
นะขอ
จะกอดอีกทีเหรอ
ได้ครับ
เอาสิ
หมายถึงให้น้องเขากอดกันหน่อยได้ไหม
โอ้
อันนี้ดี
เฮ้ยพี่มาไกลพี่มาไกล
คือ
พี่อยากฟินพี่อยากฟิน
อยากฟินอยากฟินอยากฟิน
เออ
อยากไหมอยากไหม
เออ
เอาตกลงผมมารับเชิญหรือเปล่าครับเนี่ย
เออเพลินเพลินลูกเพลินเพลิน
เพลินเพลิน
กอดน้อยอยากเห็น
เราต้องหลบมาข้างให้เขากอดตรงกลางเวที
เดี๋ยวเดี๋ยวกอดเดี๋ยวกอดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้นะเดี๋ยวกอดให้ดูเป็นตัวแล้วกอดแบบพี่เลยนะได้ไหม พี่มาไกลน้องหลายร้อยโลเลยอยากเห็น
ใช่มาจาก
ทำให้เขาดูหน่อย ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ผมก็มาไกลเหมือนกัน
เรากอดกันให้ดูเป็นตัวอย่าง
ให้กูกอดมึงเนี่ยนะ
แล้วน้องจะกอดตาม
อ๋อเหรอ
หนึ่งสองสาม
อาบน้ำไหมยัง
ว้าว เออเลิศ ไป ต้องทำแบบ
ง่ายๆ
ต้องทำแบบกูง่าย
ๆไม่มีอะไรยากนะฮะนินปุ้ยนินปุ้ยไปแล้วตานุกปลายแล้ว
ทำไมน้องหน้าแดงขนาดนี้ กล้าไหมเนี่ย
ครับ
เอออยากเห็นเอาหน่อยเอาหน่อย
อยากดูไหมอยากดูไหม
เอาแล้ว
มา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 
ถือว่าทำเพื่อพี่
ทำให้ดู ขอดูเป็นบุญตาหน่อยโอ้
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
เป๊ะไหม
มันฟิน
พี่สบายใจแล้ว
ฟินมากๆ
ฟินมากขอบคุณค่ะ
เออโอ้โห
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังดีใจไม่หาย
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงนิดนึง
กันหรอ
อุ้ยหกเลย
หมดแล้วเนี่ย
มันคืออะไรหรอ
มันเป็นชาค่ะ
แม่กินไม่ได้หรอ
ไม่ได้ของ
ขอชิมนิดนึงได้
สวัสดี
ค่ะคุณอยู่ที่บ้าน
ครับ
อะไรคะ
ครับ
อะไรคะเอามาแล้วค่ะ
พี่แฟนคลับทุกคน
พี่แฟนคลับทุกคนที่รักคุณนะคะ
ขอบคุณที่รักทีพีนะครับ
ที่รักทีพีนะคะขอบคุณค่ะที่รักทีพีนะคะค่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 ะ
ไหนบอกแบบนี้ไปสิอีเจ้าสาวเจ้าแม่ แม่
ขอพี่ดูได้ไหม
เออได้เดี๋ยวเลยน้องพี่ทำทำตาทำตาขวางให้มีกัน
ไปใส่
ไปข้างนอกไปไปนั่งข้างนอก
อยากไปคนหลาย พี่ พี่
บอกพี่ๆทางบ้านว่ารักป้าเอ็มไหม
รัก
รักมากไหม
รักมาก
โอ้โหป้าเอ็มสวยไหม
สวย
สวยเหมือนใคร
เหมือนนางฟ้า
โอ้โหไปได้
หายยัง
ฮะ
หายยัง
ยังหนูต้องพักผ่อนก่อนรู้จักคำว่าพักผ่อนไหม
หายแล้วมั้ง
ยังไม่หายมั้ง
สวัสดีค่ะพี่นุ๊กเอานะคะจุ๊บจิ๊บ สวัสดีพี่ป้า พี่ป้า พี่ป้า รักนะ บลาบลา จุ๊บ สวัสดีค่ะพี่นุ๊ก ค่ะพี่ป้า พี่ป้า พี่ป้าเราละค่ะเราละค่ะแบบบลาบลา ขอชิมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงนิดนึง
กันหรอ
อุ้ยหกเลย
หมดแล้วเนี่ย
มันคืออะไรหรอ
มันเป็นชาค่ะ
แม่กินไม่ได้หรอ
ไม่ได้ของคน
ขอชิมนิดนึงได้